สวัสดีค่ะ วันนี้แม่รัตก็จะผัดหมี่นะคะ ไปดูมืดๆจัง ผัดหมี่ใส่ไก่ใส่ลูกชิ้นนะคะทุกคน ผักตำลึงจากสวนไปเก็บมาแล้วต้นหอมที่ปลูกเองเห็ดเพาะเองนะคะ เห็ดเพาะเองเรามาผัดใส่ เส้นหมี่กัน เส้นหมี่ขาว ในนี้ก็ ใส่ซีอิ๊วดำหวาน เรามาทำกับข้าวกินไม่ใช่กับข้าวสิผัดหมี่เนาะเบื่อข้าวเราก็มาผัด หมี่กันนะคะ ตอนนี้กำลัง จัด ข้างบ้านอยู่นะคะว่าจะ เพาะเห็ดเพิ่ม แล้วก็ จะ ลงไอ้นั้นอะ จะลงผักบุ้ง จะปลูกผักบุ้งเอาไว้ผัด แต่ถ้าเยอะก็เผื่อได้ขายไม่รู้ว่าจะได้ขายหรือเปล่าก็ไม่รู้ดูก่อนว่าเพาะขึ้นไหมเนาะ กำลังจะเพาะเป็นครั้งแรกเป็นครั้งแรกครั้งที่สอง เพราะว่าครั้งแรกเราก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจเขาเท่าไหร่เดี๋ยวคราวนี้เราจะลองทำให้ดีกว่าเดิมนะคะ ผัดหมี่กันดีกว่า เราจะผัด อันนี้ก่อน เสียงเขา ซ่อมบ้านอยู่ก็เลยปิดประตูข้างบ้านเพราะเสียงเขาดัง เราจะผัดไก่ก่อนนะคะ งานเยอะอยู่วันนี้ เดี๋ยวค่อยๆทำ ค่อยๆทำไป ผัดหอมแดง หอมแดง อยู่ภูเก็ตข้าวของแพงก็เลยต้องพยายามปลูกเองเพื่อลดค่าใช้จ่ายนะคะ แพงมากเลย แต่ว่าเราก็ลดค่าพวกผักพวกอะไรก็ยังดีเนื้อสัตว์ไปซื้อพวกเนื้อสัตว์เอา ผัดไก่ก่อนโอ้ยหอม หอมไหมหอม หอมแดง ไก่ก็ทำชิ้นบางชิ้นใหญ่ๆหน่อยนิดนึงก็หั่นบาง ผัดเสร็จแล้วนะคะ อร่อยมากเลย เมื่อกี้ชิมไปละ เห็ดเอามาผัดหมี่อร่อยมากเพื่อนๆ เห็ดนางฟ้า อร่อย เบื่อข้าวเรามาผัด ผัดแบบนี้กิน มันก็จะเป็นลูกชิ้นปลา เส้นเขาก็ไม่เละนะคะ เพราะว่าเราใส่ลงทีหลัง มีตำลึง อร่อย ไป เดี๋ยวเราไปกินกัน มานั่งกินข้างบ้านนะคะ เด็ดดอกอันเนี้ย ดอกอัญชัน เนี่ย อยู่ตรงนี้เอง กินกับหมี่เรา ว้าว ร่วงแล้ว เสียดายใส่เห็ดน้อยไปหน่อย เพราะเห็นเนื้อสัตว์เยอะแล้วก็เลยใส่เห็ดไม่เยอะ เดี๋ยวคราวหน้าจะใส่เห็ดเยอะๆ เห็ดเพาะเองนะคะ อยู่โรงเรือนเล็กๆ พยายามทำอะไรปลูกอะไรเองจะได้แบบประหยัด เส้นหมี่ก็อร่อยเหนียวนุ่ม พับขากางเกงขึ้น เดี๋ยวจะไปซื้อเส้นหมี่มาไว้อีก เอาไว้ผัด วันก่อนซื้อมาถุงเดียว อร่อยมากอ่ะ ติดใจ ข้างบ้าน เดี๋ยว <coughs> เห็ดที่เก็บในโรงเรือนก็ยังทำไม่หมดนะคะ ก็เก็บไว้ใน แช่ไว้ในตู้เย็น ก็จะทำน้ำพริกเห็ดกินอยู่ ตายแล้วยังได้ยินเสียงนกอยู่ นกเยอะมากเลย นกจะร้องทั้งวัน นี่ดอกอัญชัน ลูกหม่อนสุกอยู่ลูกหนึ่ง เนี่ยลูกหนึ่ง เรายังไม่ได้ตัดเขาที ตัดเขาจะได้แตก เปรี้ยวๆ หวานๆ อร่อย เดี๋ยวจะแต่ง ว่าจะตัดให้เขาแตกขึ้นมาเยอะๆ เราค่อยเก็บใบเขา เอาไปผัดใส่ไข่ก่อนแล้วค่อยตัด คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกับแม่รัตน์ใหม่ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกๆ คนที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีจ้า